ค่ะนะคะมีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ได้โทรศัพท์มาถามดิฉันนะคะ หรือบางท่านก็ได้ไลน์มานะคะมาถามเรื่องกล้วยน้ำว้ายักษ์ นะคะว่ามีอีกไหม นะคะจะจัดจำหน่ายเมื่อไหร่ ดิฉันเนี่ยนะคะอาจารย์พัชนี นะคะตุษยเดชหรือเจ้าของไร่พัชชานะคะ เจ้าของไร่พัชชาก็คือได้ มีคนรู้จักจากกล้วยน้ำว้ายักษ์ดิฉันเป็นคนที่ เป็นต้นตำรับเลยนะคะ ซึ่งตอนนั้นน่ะฮือฮามากที่กล้วยน้ำว้ายักษ์ได้ออกมาจำหน่ายเป็นเนื้อเยื่อ นะคะจะเป็นไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐเป็น เทคโนชาวบ้าน นะคะเป็นอะไรอ่ะหลายช่องเลยรายการต่างๆทั้งหลายแหละหลายรายการมากมายเป็น10 รายการนะคะที่ได้มาทำข่าวไป นะคะดิฉันก็ได้จำหน่ายกล้วยน้ำว้ายักษ์ไปเรียบร้อยแล้วทำไมอาจารย์พัชนีถึงไม่ขายหน่อในตอนนี้ที่กล้วยแพง เพราะว่ากล้วยเนี่ยนะคำว่ากล้วยเนี่ยถ้า มันจะพอยิ่งต้นมันยิ่งแก่เนี่ยมันยิ่งเหมือน ต้นแก่เนี่ยความสมบูรณ์มันจะไม่ได้ไม่เหมือนเนื้อเยื่อนะคะฉะนั้นก็แล้วก็มีโอกาสที่จะติดโรคนะคะก็จากในดินนั่นแหละนะที่ว่าตายพลายเนี่ยนะคะคือกล้วยน้ำว้ายักษ์เนี่ยมันตายพลายก็หมายถึงนอนกอเข้าไปเจาะ นี่มันก็ต้อง 6-7 ปีแล้วดิฉันก็เลยไม่ได้ทำนะคะแล้วตอนนี้ก็ จะทำส่งนะคะไร่ใหญ่ๆนะคะที่เขาทำส่งต่างประเทศน่ะก็ได้มาคุยกันฉะนั้นกล้วยน้ำว้ายักษ์ตอนนี้ยังอยู่ในห้องแลบ ห้องแลบที่ทำกล้วยน้ำว้ายักษ์นี้ต้องเป็นห้องปลอดเชื้อนะคะเวลาจะเข้าไปในห้องต้องใส่เสื้อกาวก็สั่งจองได้นะคะ ก็สั่งจองได้เลยนะคะยังไงก็โทรเข้ามาติดต่อนะคะกล้วยน้ำว้ายักษ์เพาะเนื้อเยื่อถ้าถามว่าเพาะเนื้อเยื่อกับหน่อต่างกันยังไง เอาง่ายๆเลยนะคะ คนที่มีลูกเป็นคนแล้วกันนะคะก็ในวัยเจริญพันธุ์ก็อายุประมาณ20ถึง25ก็เหมือนกล้วยเนื้อเยื่อเหมือนกัน18ถึง25แต่ถ้า30 40 50ไปแล้วนั่นก็ไม่ใช่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์เหมือนกันนะคะฉะนั้นกล้วยน้ำว้ายักษ์ก็ต้องเป็นเพาะเนื้อเยื่อจะปลอดจากโรคนะคะแล้วก็เป็นกล้วยต้นแรกมันจะสมบูรณ์เมื่อเวลามีหน่อออกมาเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าหน่อตอแรกหรือหน่อต้นแรกจะออกมาเยอะมากเลย ออกมาเลือกว่าต้นหนึ่งออกมาทีหนึ่ง10หน่อ20หน่อตัดไปเรื่อยๆก็โอ้โหได้อย่างน้อยก็50หน่อนะคะที่กล้วย เขาเรียกว่ากล้วยต่อสองอันเนี้ยจะไปทำพันธุ์อะไรเนี่ยสวยมากค่ะนะก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะกล้วยน้ำว้ายักษ์ แล้วก็หรือจะจองไว้ก่อนก็ได้จองก็ไม่ต้องใช้เงินนะคะเพียงแต่สั่งจองมา ติดต่อได้นะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ